นางแบบนางแบบ
ยิ้มหน่อย
นางแบบนางแบบสวย นางแบบใส่เสื้อสวย วันนี้น้องไหมทอง
มีอันนี้ด้วย
ใส่เสื้อสีแดงแดงเลยวันนี้
มีนี่ด้วยนะ
มีกระดิ่งด้วย โอ้โหวันนี้มีชุดสวยใส่แล้ว มีของเล่นหรือยังคะ มีของเล่นหรือยังคะ
มีแต่แนวอันโอ้ลืมเอารองเท้ามาให้รองเท้ารถนม <laughs> รองเท้าคู่หนึ่งกับอันนั้นกระดูก
<laughs> อ่า
นี่ใครแทะกระดูก
นี่
ใครแทะกระดูก
น้องไหมทอง
โอ้ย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 
ตาเอ๋ นี
โอ้ย่
โอ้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 วันนี้มาเที่ยว
ไม่ได้สังเกตวันนี้ตา
คุณลุง ก็กำลังจะพาลูกทำความสะอาดสวนนะคะ คุณลุงก็กำลังเตรียมเครื่องตัดหญ้ากันนะคะ ที่จะดูแลทำความสะอาดสวนวันนี้ค่ะ เพราะว่าพอฝนตกมาสวนก็จะรกมากเลย สวนก็จะรกมาก ก็จะต้องเตรียมดูเช็คดูเครื่องตัดหญ้าอยู่นะคะ
เอาออกจากกัน
ตอนนี้คุณลุงก็
ระวังถือเล็ก
กำลังขน
โอ้เดี๋ยวไปซื้อน้ำมาก่อน
เหล็กออกไปไว้ที่ห้องเก็บของข้างนอกนะคะ เพื่อที่จะเคลียร์ทำความสะอาดสวนนะคะ วันนี้เราจะทำความสะอาดสวนกันเพราะว่ารกนะคะ หญ้าก็เริ่มเกิดขึ้นมาก เพราะว่า ฝนตกมา ก็มีหญ้า เกิดขึ้นเลย เนี่ยรกมากเลยนะคะ เอ้าใครใครนี่ใคร <laughs> น้องนินนี่เดินเก่งแล้ว โอ้โห น้องนินนี่เดินเก่งแล้วเดินแจมวิ่งเลยค่ะ โอ้โห เอาทำอะไร นี่นะคะ ก็กำลังเอาเหล็กมาเก็บนะคะ เอาเหล็กมาเก็บ ที่ห้องเก็บของตรงนี้ก่อน เคลียร์พื้นที่ออก เหล็กพวกนี้ก็เอาออกมาจากเรือนกล้วยไม้นะคะ เอาออกมาจากเรือนกล้วยไม้ ก็จะมาเก็บที่ห้องเก็บของตรงนี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ พอดีลูกหยุดงานนะคะ เราก็จะทำความสะอาดสวนกัน เพราะว่าหญ้ารกมากแล้วนะคะ หญ้าขึ้นเยอะมากแล้ว เราก็จะทำหลายๆอย่างเลยนะคะสำหรับวันนี้ ดอกไม้ตรงนี้ก็ออกดอกสวยงามนะคะ เนี่ย สวยงาม สีสวยๆเลยนะคะเนี่ย ให้ดูชมดอกไม้งามไปด้วยนะคะ คือดอกเขาพระวิหารนะคะ ปกติแล้วเขาจะออก ปีที่แล้วก็ออกหนึ่งช่อ แต่ช่อยาวสวยมากนะคะ แล้วก็อยู่นาน อยู่ได้ทนนานมากกว่าที่จะโรยนะคะ แต่ว่าปีนี้ เสียดายมากเลยหักนะคะ ปีนี้ยอดของ เขาพระวิหารยอดนี้นะคะ หักนะคะ นี่นะคะ หักไปแล้ว <laughs> คงไม่ออกอีกแล้วนะคะสำหรับปีนี้เขาออกปีละช่อนะคะสำหรับกอนี้ แต่ว่าช่อยาว ช่อจะใหญ่ยาวมากนะคะ แล้วก็จะเป็นดอก ทนนานมากดอกก็จะเป็นแบบนี้แหละนะคะ ก็เลยเห็น เหลือแต่ดอกที่อยู่โคนต้นแค่ 2-3 ดอกนะคะ เนี่ย นี่ดอกก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็จะเป็นขึ้นไป เรื่อยๆนะคะ จนถึงยอดสูง แล้วเขาก็จะเป็นยอดถี่ๆกันอยู่ตรงปลาย แล้วก็จะดกมาก แล้วก็อยู่ได้ทนมากนะคะ แต่สำหรับปีนี้ หยุดอยู่แค่นี้เองนะคะ เห็นอยู่แค่ 2-3 ดอก พอได้เห็นเป็นขวัญตา 2-3 ดอกเองปีนี้ <sighs> ยอดหักไปเสียแล้วนะคะ เมื่อสักครู่นี้ก็โทรศัพท์ตากแดดเลยนะคะ ก็เลยไม่เห็น ก็เลยร้อน <laughs> อันนี้ก็คือ กระถาง ว่านนะคะ ถ้าออกดอกมาก็สวยงามมากเลยตรงนี้เป็นแถวนะคะ สำหรับกะเลกระถางนี้นะคะ ไม่ได้อยู่ที่พื้นดินนะคะ แต่ว่าจะ ขึ้นวางไว้บนกอ บนระหว่าง ลำต้นของ เตาร้างนะคะ เราก็เอามาฝากวางไว้บน ต้นของเตาร้างนะคะ ไม่ได้อยู่ที่พื้นดินนะคะสำหรับกะเลกระถางนี้ มา เริ่ม ตอนนี้นะคะ คุณลุงก็กับลูก ตัด หญ้าสวนหลังบ้านที่รกมากนะคะ บางทีป้าก็เสียดายต้นกระเจียว ถ้าตัดตอนที่มันยังไม่แห้งมันจะตายเลย หัวมันก็จะเปื่อยเน่าไปเลยนะคะ สำหรับดอกกระเจียวต้องรอให้ใบแห้ง แล้วหัวมันก็จะ
ว่าไป
แก่ก่อนนะคะ หัวก็แก่ก่อนมันถึงจะ สามารถอยู่ใต้ดินได้จนกระทั่งถึงฤดูกาลใหม่นะคะ แต่ถ้าตัดต้นมันตั้งแต่ตอนที่มันยังเขียวอยู่ยังใบยังอ่อนอยู่แบบนี้ หัวที่ยังไม่แก่ก็จะเน่าเปื่อยไปเลยค่ะ
ค่อยๆเป็น ตัดไปเท่าละทาง
อันนี้คือสิ่งที่คุณป้ากับคุณลุงก็ มีความเห็นขัดแย้งกันคุณลุงบอกว่าตัดเลยมันรกไม่ต้องเอาไว้แต่ว่าป้าเคยลองหลายแปลงแล้วนะคะ ปรากฏว่าไม่เกิดอีกเลยเพราะว่า หัวมันก็จะเน่าไปเลยนะคะสำหรับดอกกระเจียว
แต่ว่าใบหมี่
ดอกไม้อะไรก็รกไปหมดเลยนะคะ
บอกเมาเรื่อง
ลีลาวดีก็เกิดใบ
บอกเมาต้นนั้น
เต็มแล้วนะคะไม่มีดอกแล้วนะคะตรงนี้
บอกเมา
ไม่อยากให้คุณลุงตัดต้นกระเจียวทิ้งค่ะ
ให้น้องตัดเอง
โอ๊ย